ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ตรวจเยี่ยมคลินิกมลพิษโรงพยาบาลร้อยเอ็ด เพื่อดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้า นาฬิกา ที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ตรวจเยี่ยมคลินิกมลพิษ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด เพื่อดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศ โดยมีนายแพทย์สุรเดช ชวเดช นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด แพทย์หญิงณภัสวรรณ ภูริพันธ์พินโย รองผู้อำนวยการด้านพัฒนาระบบบริการ และสนับสนุนบริการสุขภาพ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด นายธรณิตเทพแพงตา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดร้อยเอ็ด พร้อมด้วยผู้บริหาร เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ร่วมตรวจเยี่ยม สืบเนื่องจากปัญหาการเผาเศษวัสดุฟางข้าว ทำให้หมอกควันและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด รวมถึงมีจุดความร้อน ฮอตสปอต หรือจุดที่ดาวเทียมตรวจพบว่าเป็นพื้นที่ที่มีค่าความร้อนสูงผิดปกติกว่า สิบสาม จุด และระดับค่า พี เอ็ม สองจุดห้า มีค่าสูง และมีชาวบ้านที่พบเห็นการเผาเศษวัสดุได้โพสต์ทางสื่อโซเชียล ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด จึงมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมคลินิกมลพิษ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ซึ่งมีหน้าที่ดูแลรักษาประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อมลพิษ ตลอดจนเป็นศูนย์ให้คำปรึกษา และรับส่งต่อผู้ป่วยโรคระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจ โรคตา โรคผิวหนัง ที่ได้รับผลกระทบจากมลพิษทางอากาศ ให้กับสถานพยาบาลในจังหวัดร้อยเอ็ด โดยเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ที่ห้องตรวจเบอร์ สิบสอง ชั้นหนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลร้อยเอ็ด จากนั้นได้ตรวจค่าฝุ่นในวอร์ดผู้ป่วยวิกฤตอายุรกรรม เพื่อให้มั่นใจได้ว่า โรงพยาบาลร้อยเอ็ด ได้มีการติดตั้งเครื่องระบายอากาศ ที่จะทำให้ผู้ป่วย บุคลากรทางการแพทย์ และผู้มาใช้บริการ เกิดความปลอดภัยจากฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ต่อไป